โอ้ยแบตเตอรี่หมดแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม นี่ก็คอยลุ้นกันนะครับว่า รอบไหนจะได้ไป ก่อนนี้ครับรอบ2ก็ยังอยู่ครับเคาน์เตอร์2รอบ15 <coughs> เคาน์เตอร์2พอเขาก็มายืนลุ้นกันนะครับว่าแถวไหนจะได้ออก เป็นอย่างนี้ครับ โรงงาน มันก็จะวุ่นวายกันนิดหน่อยแบบนี้แหละครับ มันก็ มาแบบ <laughs>
เอาได้ลงบ่อดิ
อันนี้ก็ยืนลุ้นกันว่าแถวไหนจะได้เข้า
ไงลูกพี่ไม่ตามมาถ่าย
ได้อ๋อลูกพี่เขาถ่ายแมคโครอยู่ โอ้นี่ ใช่ อันนี้ก็ ลุ้นกันครับ อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่ ฮะอันนี้รอบที่เท่าไหร่ ฮะ เนี่ยรอบ3หรือรอบ2นี่ เนี่ยที่เขามาปล่อยเนี่ย
อันนี้รอบตกค้างของอะไรไม่รู้ หนึ่ง
อ๋อเคาน์เตอร์หนึ่ง
มีไม่กี่คันเอง
อ๋อ
4-5 คัน
โอ้เคาน์เตอร์หนึ่ง ตายเคาน์เตอร์หนึ่งยังไม่หมดเลย
อ๋อไม่ต้องรีบหรอกมีวิธีอยู่มันข้างในมันยังไงมันก็เต็มอยู่แล้วก็เอาไป4 คัน
ไอ้ขั้วแบตหลวม <laughs> ขั้วแบตหลวมหรือเปล่าสตาร์ทไม่ติด โอ้ <laughs> โอ้อะ มาลุ้นกันครับ
เหยียบเป็นร้อยคอยเป็นวัน
<laughs> อันนี้แหละสมที่คำเขาว่าครับเหยียบเป็นร้อยคอยเป็นวันอันนี้ไม่เป็นวันหรอกคืนหนึ่งกับวันหนึ่งแล้วนี่ ถ้ามาถูกรอบก็ได้วิ่งเข้าเลยเนาะ ใช่ไหม มาถูกมาเอาวันนี้โรงงานเสียป่ะ เอ๊ะขยันจอดขยันเสียแต่โรงงานนี่ โอ้อันนี้6 ล้อ เอาแล้วเจ้าของเขาไปไหนอ่ะ เนี่ย โอ้เจ้าของอยู่แต่สายไม่ติด โอ้ ขั้วหัก <laughs> เอาครีมล็อกหนีบไปเลย เออ จะได้เข้าข้างในตัดไม่ติดอีก
หูเป็นโคแบตลวก
<laughs> เอาครีมล็อกหนีบ ไป ไปเร็วๆเขาคนเขาหาแต่โอกาสเข้านี่โอ้ยแบตมันหมด ไม่ใช่ขั้วดอกแบตหมด นั่นแหละ โอ้ มันยังไงเนาะแสนดีนี่
กันวายาวเหมือนกัน จอดบ้านว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs> จอดไปแป๊บเดียวแบตหมด
แสนฤดีนี่เป็นแบบไหนเนาะ ไม่อยากเข้าวะ
รถไม่มีที่จะจอดแล้วเนี่ยทำไมออกไปข้างในก็เต็ม ข้างในจอดได้แค่กี่คันพอ เดี๋ยวก็เต็ม ที่ไปจอดนี่แล้ว
รถก็เข้ามาเรื่อยๆครับ เข้ามาเรื่อยๆเริ่มติดและอ้อยทางอ้อยทั้งทางไกลและทางใกล้ อ้อยใกล้และอ้อยไกล เอาแยกมาแล้ว รถด่วนแยกมาแล้วรถด่วน โอ้ยไม่ติดหรอกครับ แบต ไฟหมดแล้ว กินข้าวกินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่ม แล้วก็นอนอิ่ม แล้วก็มายืนลุ้นกัน ว่าเขาจะปล่อยรอบไหน
ข้างในมันเต็มเหมือนกัน
ไอ้ไหนอีกแหละได้ยินแต่แป๊ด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 อยู่นะ <laughs>
มาลั่นเข้านี่แหละครับ
เอา สตาร์ทไม่ติดครับ ไปยืนคอยกันเต็มเลย ยืนมุงครับยืนช่วยดูกัน ช่วยมุงกัน <laughs> โอ้นี่ ใครอยากจะสั่งเบียร์สั่งเหล้าสั่งได้เด้อนี่ นี่มาแล้วมาแล้ว สั่งเลยสั่งเลยจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อ <laughs> ไม่กล้า อยากกินเหล้ากินเบียร์นี่สั่งเลยโอ้นี่คนสั่งอยู่นี่ <laughs> โอ้
โอ้แต่บอกมาเลยขวดใหญ่
ขวดใหญ่ ขวดน้อยมันออกไปซื้อบ่อยเอาขวดใหญ่มาเลย <laughs>
ไม่นอนก็กลิ้งเลยเลยนี่
กินไม่หมดเลย
นู่นถ่ายโทรศัพท์ด้วยร้านที่เช่าของใครหาย
เออ โอ้ดูอะไรแป๊บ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 อยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ใช่เอาขยับให้เขาก่อน
โอ้ นี่ครับ โทรศัพท์อย่างดีเลย รถเหยียบครับ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร iPhone อย่างดีเลยแต่รถเหยียบกระจายเลย ไม่รู้ว่าของใครตกหายเนี่ยดูที่ไฟนี่ แป๊บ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  <laughs> ยี่ห้ออย่างดีแล้วครับยี่ห้อ iPhone นะครับ ไม่รู้ว่าของใครตกเนี่ยรถเหยียบแล้วมันกระพริบอยู่อย่างเงี้ย หลายชั่วโมงแล้วนี่ ถ้าใครไอ้เจ้าของได้ดูคลิปนี้ก็มาเอาเด้อนี่เขาเอาไว้ <laughs> ไว้นี่ ไหน เอ้ยเหยียบตรงเดียว โอ้ เอาแบบไหนน่ะนะอ๋อหกล้อเขาขยับให้คันหลังไปก่อนบ่ โอ้ ใจดีใจดี ขยับเอาคันหลังออก คันหน้าเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยไป เสียดายเนาะ ยังแพงเลยอ่ะ iPhone อย่างดีเลย โอ้ ขยับ ใจดีครับ อ่ะแล้วเขาได้ใบขาวๆนั่นยังอ่ะ ไอใบแม่เหล็กอ่ะ
ฮะ
เขาได้ใบแม่เหล็กยังไงใบขาวๆอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อ๋อ
ตกคิว
อ๋อ ไปแล้ว อันนี้คือคิวหนึ่งบ่
นี่แหละ
คิวหนึ่งตกค้าง
ตกกลาง
อ๋อ ไปแล้วครับไม่กี่คันครับ รถตกค้าง
ไม่กี่คันข้างในมีที่จอดแค่4 คัน
โอ้ <laughs> เอาละคลิปนี้ bye bye ครับผม โอ้ ออกมาลุ้นกันว่าจะไปกี่แถว